안녕하세요
안녕하세요. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยากจะให้เขาทักทายแฟนๆเป็นภาษาไทยหรืออะไรหน่อยได้ไหมฮะ
여기 계신 많은 분들께 인사 소개.
สวัสดีครับ ผมชื่อ LeeJunho ครับ 만나서 반갑습니다.
ดีใจที่ได้เจอทุกๆคนนะคะวันนี้
ครับออร่าเขาแรงมากนะครับผมเลยต้องถอยมานิดนึงนะฮะออร่าเขา
네, 하얀색 옷 입고 와서 그래요.
น่าจะเป็นเพราะว่าชุดวันนี้ค่ะสีขาวหรือเปล่าคะ
อย่างนี้ครับ คุณจุนโฮได้มาถ่ายซีรีส์นะ เรื่อง King the Land นะที่ ICONSIAM ของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนที่มาถ่าย
우선 이 ICONSIAM에서 촬영을 한다고 했었을 때 정말 촬영할 때 정말 많이 잘 도와주시고 그리고 또 야경을 보면 굉장히 멋있는 곳이다 보니까 되게 즐겁게 촬영을 했었습니다. 3일 동안 밤새 촬영을 했었는데 이 분수쇼를 또 보면서 굉장히 즐겁게 촬영을 했고 또 아름다운 모습들이 드라마에 많이 담긴 것 같아서 굉장히 기뻤습니다.
ก็คืออยากจะขอขอบคุณทีมงาน ICONSIAM ทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนที่มาถ่ายทำที่ ICONSIAM ทีมงานดูแลดีมากๆเลยครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ในซีรีส์เรื่อง King the Land นะคะ ก็คือ Night View ของประเทศไทย แล้วก็ Fountain ก็คือน้ำพุตรงดา River Park ก็คือสวยงามมากๆเลย
ครับ
รู้สึกดีใจมากๆด้วย
แล้วเขาทราบไหมครับว่าแฟนๆเดินตามรอยซีรีส์นะไปเที่ยวตามที่เขาถ่ายเลยนะ
예, 그렇게 팬 여러분들께서 킹더랜드 촬영지를 잘 이렇게 여행을 하신다는 이야기도 굉장히 기뻤어요. 네, 저도 되게 영광이라고 생각합니다.
เคยได้ยินข่าวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เลยอะค่ะ
คราวนี้การกลับมาเยี่ยมประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประทับใจอะไรในประเทศไทย รวมถึงประทับใจอะไรใน ICONSIAM ครับ
우선 태국 같은 경우는 정말 편안하게 말하면 정말 저의 또 제2의 고향 같은 느낌이고 또 자주 찾아뵙는 그리고 찾아오는 곳이기도 하지만 이렇게 드라마로 촬영을 왔던 것도 처음이었고 그리고 또 여유를 가지고 태국의 방방곡곡 정말 아름다운 곳을 봤던 건 또 처음인 것 같아요. 그래서 이번에 왓 아룬 사원도 굉장히 인상 깊게 봤었고 ICONSIAM에서의 촬영은 정말 잊지 못할 추억으로 남을 것 같습니다.
คือการทุกครั้งที่ได้กลับมาที่ประเทศไทยรู้สึกแบบอุ่นใจมากๆ เพราะรู้สึกว่าประเทศไทยคือบ้านที่สองของผมนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือมีโอกาสมาประเทศไทยบ่อยๆ แล้วก็คือรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาที่ประเทศไทยบ่อยแบบนั้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกตอนที่มาถ่าย King the Land ที่ประเทศไทยตอนนั้นรู้สึก Amazing มากๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาถ่ายทำซีรีส์ในประเทศไทยสำหรับผมนะคะก็คือตั้งแต่ตอนที่มาถึงแล้วก็ที่ ICONSIAM ด้วยรู้สึกว่ามันเป็นการที่สร้างความทรงจำดีๆมากๆอีกครั้งหนึ่งด้วยอะค่ะ
คุณช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมครับ ว่าผมยืนอยู่ตรงนี้ผมมองเขานะเขาหล่อมากเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ผมโทษนะผมฟังคุณแปลนะแต่ผมมองเขากินแล้วเขามองผมแล้วผมบอก เฮ้ยผู้ชายอะไรทำไมมันหล่อจังวะ
어 떻게 이렇게 잘생겼을까요?
หล่อมากครับ
หล่อมาก
คุณจุนโฮได้ไปเที่ยวในไทยหลายๆที่มาแล้วใช่ไหมครับ ไปที่ไหนมาบ้างครับแล้วประทับใจที่ไหนบ้าง
정말 빼놓을 수 없는 이 ICONSIAM을
네.
말씀드리고 싶고 여기서의 그 유람선을 타고 이 강을 따라서 야경을 감상했었던 게 저한테는 굉장히 감명 깊었던 일이었어요.
คือได้ไปหลายที่มากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ขอบอกที่ที่แบบอยู่จดจำได้มากๆก็คือตอนที่มาถ่ายทำที่ ICONSIAM แล้วก็ในซีนก็คือจะมีซีนหนึ่งที่ได้ขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วก็ได้ชม night view อันนั้นคือสวยงามมากๆเลยชอบมากๆเลยครับ
แล้วมีที่ไหนในใจที่อยากจะไปเป็นพิเศษไหม
어디를 가면 또 좋을까요?
ให้ไปที่ไหนดีครับมีแนะนำไหมครับ
เอาเว้ยถามคนที่ทำข่าวทุกวันแนะนำที่ไหนดี
가보겠습니다.
เดี๋ยวผมจะลองไปอะครับที่ไหนดีครับ
ที่ไหนดีเหรอครับอ้าวที่ไหนดีให้อยากให้คุณจุนโฮไปเที่ยวที่ไหน บ้านหนูเหรอบ้านหนูอยู่ไหน ฮะ ลาดพร้าวเหรอฮะ โอเค เอาอย่างนี้ ทะเลชอบไปทะเลเขาชอบ
바닷가 혹시 좋아하세요? 바닷가 좋아하세요?
좋아하죠.
ชอบค่ะ
โอเคงั้นไปทางใต้เลย หมู่เกาะซิมิลันโอเคไหม
네.
ได้เลยครับ
ได้เลยนะครับแต่ผมมีที่หนึ่งอีกที่หนึ่งที่ผมบอกได้นะคุณไปที่เดียวแล้วจะสี่ภาคอยู่ในนั้นเลยนะ
어, 어디죠?
ที่ไหนครับ
ไม่ต้องไกลมากเลยนะ หมอนี่จะตั้งแต่ตรงนี้ไม่ต้องไกลมากเลย ผมบอกให้เลย
혹시 쑥시암인가요?
สุขสยาม
สุขสยาม แต่รู้พวกผมก็ทัน
바로 알았네. 정답을 바로 하셨네 요.
저 번에 킹더랜드 촬영했었을 때 쑥시암 갔다 왔었어요.
เพราะว่าตอนที่ถ่ายทำ King the Land ผมก็ได้ไปครับสุขสยาม
เห็นไหมครบทุกภาคอยู่ที่สุขสยามแล้ว
맞아요.
ใช่เลยครับ
자기가
คราวนี้พูดถึงช่วง holiday season หน่อย
네.
ซึ่ง holiday season มันก็จะมีหลาย season ใช่ไหม อย่างของเราเนี่ย5ปีใช่ไหมแล้วก็5เดือนต่อจากนี้ไปนะตั้งแต่ตุลา season ไหนมากที่สุดในการท่องเที่ยว
사실 크리스마스 시즌을 가장 좋아하는 것 같아요.
ผมว่าผมชอบคริสต์มาสมากที่สุดเลย
คริสต์มาสใกล้แล้วได้ของขวัญเยอะเนาะ
맞아요. 이제 곧 크리스마스.
ใช่ครับเดี๋ยวก็คริสต์มาสแล้ว
โอเคครับแล้วคุณจะซื้อของขวัญอะไรให้ผมครับ
MC분 선물 받고 싶은데 어떤 거 사주실 거냐고 MC분이 준호 씨한테 크리스마스 선물 받고 싶으시.
ไม่ต้องแปลทุกอย่างก็ได้
그러면 저랑 이따가 수치암 가시면은
งั้นเดี๋ยวเสร็จงานแล้วลงไปที่สุขสยามกับผมไหมครับ
โอเค
어 진짜 로
โอเคไหม
진짜로 진짜 예요?
โอเคนะ สุขสยามโอเค
수 시암에서
อ่ะมีบริเวณไหนใน ICONSIAM ที่ประทับใจบ้างและมีตรงไหนที่อยากจะแนะนำแฟนๆชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับให้มาเที่ยวครับ
저는 무조건 분수대였어요.
ก็คือตรงที่ River Park อันนี้คือแนะนำมากๆเลยครับ
สวยจริงๆข้างหน้า
River. 네, 너무 이뻤고 진짜 광경을 직접 눈앞에서 목격할 수 있다는 게 굉장히 영광스러웠습니다.
คือ River Park สวยงามอยู่แล้ว แล้วก็มีน้ำพุใช่ไหมครับ ก็คือสวยงามมากๆเลย
ครับ
แล้วก็แบบรู้สึกดีใจมากๆที่เราได้เห็นใกล้ๆด้วยอะครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณจุนโฮอวยพรให้กับ ICONSIAM ในโอกาสที่ครบรอบ 5 ปีนี่ครับเชิญครับ
네, 우선 이 5주년을 기념하여 초대해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 이렇게 멋진 곳에서 앞으로 더욱더 크게 번창하셨으면 좋겠습니다.
อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้ผมได้มาร่วมงาน 5 year anniversary ของ ICONSIAM แบบนี้อีกครั้งหนึ่งคือรู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่ได้มีโอกาสนี้มาเจอแฟนๆนะครับ <laughs> แล้วก็อยากให้ ICONSIAM เป็น ICONSIAM ที่ทุกๆคนรักเรื่อยๆตลอดไปครับ
คราวนี้พูดถึงแฟนๆใช่ไหมครับอ้าวขอเสียงแฟนๆหน่อย ขออีก ขออีก สุดท้ายฮะอยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
네, 팬 여러분 정말 따뜻하게 그리고 뜨겁게 맞이해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 저는 또 다음 달에 이곳에서 팬미팅을 하게 되는데 또 거기서 또 뵐 수 있었으면 좋겠습니다.
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ต้อนรับผมอบอุ่นขนาดนี้นะคะผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนแล้วก็เดือนหน้าเดือนธันวานะคะผมก็จะมีงานแฟนมิทติ้งของผมในประเทศไทยหวังว่าเจอทุกๆคนในงานแฟนมิทติ้งของผมด้วยนะคะ
ขอเสียงดังๆให้กับคุณ LeeJunho ครับ
ขอบคุณครับ
감사합니다
감사합니 다.
ขอบคุณครับทั้ง MarkTuan ทั้ง LeeJunho โอ้ยกลับบ้านเถอะทิน